แล้วตัวนี้เป็นเดก้า2ใบปัดติดเครื่อง 6HL Common Rail ตัวนี้ซีรีส์7อันนี้ติดเครื่องอะไรเนี่ย ติดเครื่อง E13C แล้วก็ตัวนี้เป็นฟูโซ่629 ใส่แทนในหลงได้ติดเครื่อง 6M60 Common Rail ตัวนี้มาหลายชุดเลยมาเกือบ10ชุดมาเลือกดูได้เลยครับมีทั้งหัวแคบหัวกว้าง นี่ก็เดก้า2ใบปัดติด 6HK Common Rail อันนี้ ดูข้างหน้า2ใบปัดติด 6HK Common Rail ตัวนี้ก็เมกากว้างหัว10ล้อ ตัวนี้มาหลายหัว นี่ก็ใช่เมกากว้าง ตัวนี้แต่งโครเมียม ด้านหน้านี่เป็นฝากระโปรงโครเมียมทั้งหน้าเลย ทั้งฝากระโปรงกันชนเป็นโครเมียมหมด ก็ตัวนี้เป็น ซีรีส์7ติด E13C มีมาหลายชุดเนี่ยมาเป็น10ตอนนี้มาเยอะ ลูกค้าสนใจมาเลือกสภาพได้เลยครับ มีทั้งชุบโครเมียมไม่ชุบโครเมียม นี่ก็ใช่หัวนี้ หัวสีเทานี่บันได2คานบางคนอยากใส่12ล้อ มีทั้งเบ้าบันได10ล้อ12ล้อ มีทั้งเครื่อง E13C AO9C อันนี้ P11C กล่องบาง5ปลั๊ก ญี่ปุ่นจะเป็น300แรง320 305แต่เมืองไทยเวลาลูกค้ามาซื้อเรียกแต่380แรงเพราะว่ามัน remap เป็น380แรงได้ บางทีอาจจะคุยไม่เข้าใจกันแต่ว่ามันคือตัวเดียวกันครับ ปลาดุกหัว629หัวแคบติด 6M60 Common Rail นี่ก็ใช่มีมาหลายหัว อันนี้ AO9C คอนโซลดำ แอร์ลูป แต่งโครเมียม ตัวนี้ก็ AO 9C เหมือนกัน ซีรีส์ 7 AO 9C เป็นคอนโซลดำเหมือนกัน แต่งโครเมียม แล้วก็พวกคันหน้า Isuzu Hino 31 นิ้ว 34 นิ้ว เบรกแห้ง เบรกน้ำมัน มาเลือกได้เลย มาใหม่ๆ ครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 4JJ Common Rail มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ ก็มีฝั่งนู้นอีกเยอะเลย เดี๋ยวไปดูตามไปดูฝั่งนู้นกัน เพราะตอนนี้ของเข้าเยอะมาก อันนี้เกียร์ ZF 6HK 300 แรง นี่เกียร์ญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่ถอดห้างเมืองไทย เกียร์สวยแห้งๆเดิมๆติด PTO ให้ด้วย แล้วก็ถังน้ำมันมาใหม่ทั้งเหล็กทั้งอลูมิเนียม สแตนเลส เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวผมบอกงานแป๊บนึง เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป